ได้เวลาตักนะคะทุกคน ถุงเล็กไม่รู้อยู่ไหนนะคะเลยต้องใช้ถุงใหญ่ เต้าเจี้ยวร้อนโอ้โหมันยังร้อนอยู่เลยอะ ร้อนอยู่เลยค่ะ ทุกคนก็ไปหาผักเอาเพราะว่าย่าก็จะตักให้แต่เต้าเจี้ยว ผักบ้านใครบ้านมันค่ะ เนื่องจากมันเป็นถุงใหญ่นะคะทุกคน ก็เลย ตักให้เท่านี้นะคะ เท่านี้ก็มากกว่าที่เขาขายนะคะเยอะแยะเลย ใครไม่กินเผ็ดก็เคี่ยพริกออกนะคะทุกคนมันก็จะไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าพริกที่หั่นเป็นพริกหยวกเนาะมันก็ไม่เผ็ด อันที่จริงมัดถุงยาวๆก็ได้นะคะ แต่ก็คือ เราไม่ได้ขายเนาะ <coughs> เอาที่สะดวกที่เราจะถือไป ก็เลยไม่ได้มัดถุงยาวๆ อันนี้ก็จะเก็บไว้ ไปกินเย็นสักหน่อยนึง โอเคเรียบร้อย แค่นี้พอค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ